ความ <coughs> เชื่อของคนในพระพุทธศาสนาของเรานั้น ก็ยังเป็นความเชื่อที่งมงายอยู่ ถ้าส่วนมากนะ ที่ไม่งมงายก็มี ที่เป็นความเชื่อที่เกิดด้วยปัญญา ถ้าความเชื่อที่เกิดโดยปัญญา ในการที่รู้เข้าใจจริง มันจะไม่งมงาย แต่เราชาวพุทธนี่ส่วนมาก มีความเชื่อ แต่ไม่มีสติปัญญา มันก็เลยงมงายกัน อย่างเช่น พระให้พรนี้ ขอพรจากพระนี้ เวลาคนไปทำบุญ บางคนก็ยังคิดว่าพอไปทำบุญแล้วถ้าพระ มาให้พร ก็รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ทำบุญว่างั้น คือมันไม่เกิดสติปัญญาไม่เข้าใจจริง คนทำบุญท่านทำบุญกับใคร แม้เขาจะให้พรหรือไม่ให้พรก็ดี บุญ ก็เริ่มได้ ในขณะที่ทำนั้นแล้ว เนี่ย บุญมันย่อมได้ในขณะที่ทำแล้ว จะไปทำกับพระ พอถวายท่านไปแล้ว ก็ได้บุญทันทีแล้ว นั่นคือการสร้างกรรมดีสร้างกรรมที่เป็นบุญกุศลมันก็ได้แล้ว แต่ผลของกรรมที่เราทำนั้นจะส่งผลให้ตอนไหน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ขณะที่เราทำถ้าเราเข้าใจในลักษณะนี้ มันเกิดกุศลขึ้นมาทันทีเกิดปิติสุขขึ้นมาทันทีเลย แม้ไม่ต้องรับพร ถ้าเราเข้าใจด้วยปัญญาพอเราทำบุญแล้วได้ทำบุญ มันเกิดปิติเกิดสุขขึ้นมาแล้ว หรือจะไปนึกถึงตอนนั้นมันก็เกิดปิติสุขในการที่ได้ทำบุญ ได้ถวาย สิ่งของปัจจัยนั้นๆแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรไปนั่นนะ หรือจะไปให้ทานแก่ใครสถานที่ใดสิ่งใดบุคคลใดสัตว์ตัวไหน เขาไม่ให้พรก็เกิดบุญขึ้นมาทันทีตอนที่เราทำนั้นแล้วไม่ต้องรับพรก็ได้ไม่ต้องให้พรก็ได้ ไม่ต้องขอพรก็ได้ นี่มันเป็นอย่างนี้ พอเราทำไปแล้วนั่นนะมันเกิดบุญแล้ว ทีนี้กุศลจะเกิดตามถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อนั่นนะเราได้บุญแล้วเกิดความปิติสุขในบุญแล้ว แต่ผลของบุญมันจะส่งให้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันเถิด ถึงเวลามันก็ส่งผลให้เองมันดอกก็เหมือนกับต้นไม้ที่เราปลูกนี่แหละ พอเราปลูกมะม่วงลงไปมันยังไม่โตมันก็ไม่ออก ผลให้เรากินได้ดอก แต่เราก็ปลูกมันลงไปถึงเวลามันออกผลมาเราก็จะได้กินมันเองบุญก็ฉันนั้นเหมือนกัน ที่เราทำไปไม่ว่ากับพระกับสิ่งใดกับบุคคลใดสถานที่ใด เราทำไปปุ๊บมันได้บุญแล้ว แล้วถึงเวลามันจะส่งผลให้เอง แต่ถ้าเราเกิดกุศลคือเกิดสติปัญญานะมันได้ขนาดนั้นเลยปิติสุขอิ่มเอิบในใจแม้ไม่ได้รับพร แต่คนเราในทางพุทธศาสนาพอไปทำบุญทำทาน ก็ขอพรไม่ได้พรเหมือนไม่ได้บุญนะไม่มีความปิติสุขอิ่มเอิบใจเลย ขอพรจากพระ นี่คือความเชื่อแบบงมงายไม่เกิดสติปัญญาคิดว่าตัวเองยังไม่ได้บุญ ก็ขอพรจากพระพระก็ให้พรไป บางครั้งพระก็ให้พรแบบหลอกๆกันไปตั๋วกันว่าซั่นว่า ให้พรแบบหลอกกัน ไอ้คนที่รับพรไม่มีสติปัญญาก็โอ้ดีใจ ได้รับพร พระก็ให้พรไป จะพรนั้นจริงหรือหลอกนี่ ไอ้คนรับก็ดีใจความจริงมันต้องดีใจถ้าเกิดมันมีสติปัญญามันต้องดีใจตั้งแต่ที่ทำแล้วไม่ต้องรับก็ดีใจ สุขใจแล้ว นั่นพอมันได้ทำแล้ว ถึงเวลาก็รอผลของมันแค่นั้นพอ แต่ความจริงผลมันเกิดขนาดนั้นคือปิติสุขอิ่มเอิบใจแล้ว ไม่ใช่ว่ารอรับพร พอพระให้พรก็หลอกเราอีก อายุวันโนสุขังพลัง หลอกกัน ไม่ได้ให้พรตามความเป็นจริง เอาต้องสังเกตดู คนแก่ๆมาถวายทานปุ๊บ โอ้ขอพรหน่อยเจ้าข้า ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังนะ สาธุเลย ขนาดเขาหลอกนะพระหลอก หลอกยังไง ไอ้เราก็ไปสาธุเองครับ เกิดความสุขกับสิ่งที่โดนหลอกนั่นแหละเขาเรียกว่ากิเลสคือความงมงายความไม่รู้ ไม่มีปัญญากิเลสมันก็เลยหลอกเรา พระก็หลอกต่อ อายุให้ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลัง คำว่าให้มีอายุคือให้มีอายุมากๆอายุยืนนะ ก็อย่างคนแก่มาทำบุญก็มีอายุยืนแล้วนะนี่ พอพระก็อยากได้พรจากพระกิเลสมันหลอกไม่ได้พรเหมือนไม่ได้ทำบุญพอละ พอพระให้พรก็อายุวันโนสุขังพลังสาธุดีใจ ค่อยดีใจ ไม่ดีใจตอนทำมาดีใจตอนได้พรเนี่ย นั่นมันจะเป็นอย่างนั้นนะ คนที่ ศรัทธาแบบงมงาย เชื่อแบบงมงายไม่มีสติปัญญา แต่ถ้าเรามาลองพิจารณานะพระหลอกจริงๆนะ หลอกดิขอให้มีอายุนะ คนที่มีอายุนะ พอมันมีอายุมากๆอย่างยายที่มาทำบุญก็มีอายุมากๆ70 80ขอพรพระว่าให้อายุวันมีอายุแล้วก็วันโนวันโนคือวันนะ วันนะก็คือผิวพรรณ ให้มีอายุยืนนะให้มีวันนะนะวันนะคือให้มีผิวพรรณดีนะ ก็หลอกกันดิ มันไม่เป็นความเป็นจริงมันหลอกกัน พออายุมากๆให้ผิวพรรณดีมันมีไหม ไม่มี มันเหี่ยวแล้ว มันย่นแล้ว ฟันมันก็ไปจะหมดแล้วหูมันก็ตึงแล้ว ตามันก็จะบอดแล้ว หลังก็ก้มแล้วไปให้มีวันนะ พออายุมากก็ให้มีวันนะดีๆวันนะก็คือผิวพรรณดี มันจะดีได้ยังไงมันเหี่ยวแล้วมันก็หลอกกันนั่นตัว ถามต่อไปอีกว่าสุขะ คือให้มีความสุข มีอายุมากๆมีวันนะดีๆและให้มีความสุขนะสุขขัง มาสังเกตดูคนแก่มันมีความสุขตรงไหน ลุกก็โอยนั่งก็โอยก็เจ็บเวทนาเกิดตลอดนอน ก็จะหลับตื่นแต่เช้าอีกตาก็มองไม่ค่อยเห็นหูก็ไม่ค่อยได้ยินฟันก็ไม่ค่อยมี เคี้ยวข้าวกินข้าวก็ยาก ท้องก็ไม่ค่อยย่อยอีก จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยอยู่ มันมีพลังตรงไหนมันมีสุขขังตรงไหน มันมีแต่ทุกข์น่ะนะ ไอ้เราก็สาธุเอา พระก็หลอกกัน เราก็สาธุว่ากิเลสมันหลงคิดว่า กิเลสมันหลอกให้หลง แถมลงว่าท้ายด้วยพลัง อายุมากๆวรรณะดีๆให้มีความสุข และให้มีพลังคือกำลัง มันมีไหมคนแก่แล้วอายุมากๆมีกำลังไหม โอ้ยจะยกไม้ก็ยกไม่ขึ้นแล้วจะยกไม้เท้าเดินก็จะไม่ไหวแล้ว มันจะมีพลังตรงไหน นะแล้วเขาเรียกว่าให้พรก็หลอกกัน ไอ้พวกเราก็โดนกิเลสหลอกสาธุเอาเนี่ยนะ นี่เขาว่าให้พรแบบหลอกๆไม่ให้พรตามความเป็นจริง แต่ถ้าให้พรตามความเป็นจริงล่ะ อายุแก่แล้วนะ วรรณะก็ไม่ดีนะเข้าใจไหม ความสุขก็ไม่ค่อยมีหรอกนะเพราะมันเวทนาเกิดขึ้นเยอะ พลังก็จะค่อยถดถอยถอยลงนะใกล้ความตายแล้วนะ แหมทำบุญอยู่นั่นไม่ได้บุญแล้วไม่เกิดปิติสุขแล้วเกิดโกรธไม่พอใจคนให้พร ถ้าให้ตามความเป็นจริงนะกิเลสมัน เล่นงานใหญ่เลย ไปโกรธไปเกลียดเลย ถ้าให้ตามความเป็นจริงมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะจิตที่ไม่มีกิเลสครองศรัทธาแบบงมงาย จิตที่มีกิเลสครองศรัทธาแบบงมงายพอเขาให้พรแบบหลอกๆให้มีอายุวัณโณสุขังพลังนะสาธุดีใจเลยนะทั้งๆที่ให้พรแบบหลอกไม่เป็นจริง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่มีสติปัญญา น้องเนี่ยสายกรรมฐาน สายกรรมฐานหลวงปู่หลวงตาตั้งแต่สมัยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาหลวงตามหาบัวและทุกๆพระองค์นี้ ท่านจะให้พรตามความเป็นจริง แม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าท่านก็จะให้พรตามความเป็นจริง ไม่มีหลอก จะไปหลอกกันทำไมให้พรตามความเป็นจริงรับได้รับไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่ท่านก็อธิบายให้ฟัง พรไหนที่ว่ามันดีๆเนี่ยสายของกรรมฐานหลายๆองค์ท่านก็นำเอามาเทศ มาพูดให้ฟังเห็น ลองโยมเข้ามานั่งฟังเทศฟังธรรมหรือมาทำบุญทำทานกับพระ พระกรรมฐานท่าน ให้พรที่แบบดีๆ ให้ดีที่สุดเลยก็ได้ เช่นขออย่าให้มีอนาคตเนี่ย พวกกำลังพนมมือจะสาธุรับพร วับไม่เอาแล้ว มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะโดนกิเลสมันหลอกวายไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ขออย่าให้มีอนาคต ขอให้หมดเนื้อหมดตัวก็ยิ่งไปใหญ่เลยเริ่มจะโกรธพระแล้วทีนี้ ขอให้ตายแล้วอย่าให้ได้ผุดได้เกิดตัว ตายแล้วอย่าให้ได้ผุดได้เกิดตายมันฉาบแช่งกันตัวนี้ไว้บางคนถ้าไม่เข้าใจจริงลุกต่อยพระเลย จะเป็นอย่างนั้น แต่ความเป็นจริงนั่นท่านให้พรที่ถูกต้องนะท่านให้พรตามความเป็นจริง ท่านอยากให้เราเดินเข้าไปในจุดนั้นให้ได้ ให้เห็นจุดนั้นให้ได้ ให้เข้าใจแจ้งในจุดนั้นให้ได้ พรนั้นก็ออกมาจากความเป็นจริง คำว่าขอให้หมดอนาคตคืออะไร คืออย่าไปพะวง หรือคำนึงถึงอนาคต เพราะอนาคตมันยังมาไม่ถึงไปคำนึงถึงมันทำไม เพราะมันไปทำอะไรไม่ได้ในเรื่องของอนาคตนะถือว่าพรุ่งนี้อย่างนี้ ไอ้เราอยู่ในวันนี้เราจะไปทำอะไรในพรุ่งนี้ได้ไหมไม่ได้นั่นมันเรื่องของอนาคต มันทำอะไรไม่ได้ พอมันหมดอนาคตนะทีนี้ มันไม่คำนึงถึงรถ อดีตมันต้องไม่ต้องไปคำนึงมันเหมือนกัน ไม่ต้องไปวงมันไม่ต้องไปคำนึงถึงมัน เพราะมันทำอะไรไม่ได้มันผ่านมาแล้วเมื่อวานผ่านมาแล้วจะกลับไปหาเมื่อวานแก้ไขเมื่อวานก็ไม่ได้ ขอให้อยู่กับปัจจุบันจิตนี่พอ อยู่กับปัจจุบันจิตอย่างไม่ยึด อย่างเข้าใจ เนี่ย นี่คือความหมาย อยู่อย่างไม่ยึดอยู่อย่างเข้าใจ กับปัจจุบันจิตนี้เพราะปัจจุบันจิตนี้มันจะแก้ไขอะไรก็ได้ มันจะทำอะไรก็ได้ ทำให้มันไปทางที่ดีก็ได้ ทำไปในทางที่ไม่ดีก็ได้ มันทำอยู่ในปัจจุบันจิตนี้แต่ถ้ามันมีสติปัญญา มันรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ มันก็จะทำไปในทางสิ่งที่มันดีเป็นบุญกุศลที่ขึ้นมาแทน นี่ ถ้ามันอยู่กับปัจจุบันได้มันจะไปในทางนี้ทั้งนั้นเลย นี่แหละว่า ทางพระกรรมฐาน พระผู้รู้ท่านจึงให้พรขอให้หมดอนาคตคืออย่าไปยึดในอนาคตอย่าไปพะวงคำนึงถึงในอนาคต แล้วก็อย่าไปยึดพะวงถึงคำนึงถึงในเรื่องอดีตมันแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตมันก็ไปทำอะไรก็ไม่ได้ มันทำได้แค่ปัจจุบันแก้ไขในปัจจุบันแค่นี้เอง นี่ พอให้พร ตามความเป็นจริงในลักษณะนี้ คนที่ไม่เข้าใจไม่อยากสาธุเลยมือลดพุบลง ข้อให้หมดเนื้อหมดตัวตายเลยทีนี้ มือลดลงทันทีเลยไม่พนมแล้วแถมโกรธขึ้นมาแทนอีก คนหนึ่งกำลังสร้าง เนื้อสร้างตัว กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองสร้างครอบครัว ทำให้หมดอนาคตด้วยให้หมดเนื้อหมดตัวด้วยตายเลยทีนี้ แล้วจะอยู่ไงจะกินยังไงวะครอบครัวจะอยู่ไงลูกเต้าจะอยู่ยังไงพ่อแม่พี่น้อง จะอยู่ยังไงมันวะ คำว่าหมดเนื้อหมดตัวคือหมดตัวกูของกูหมดอัตตาตัวตน ไม่ยึดมั่นในตัวตน แค่ให้รู้เข้าใจในเบื้องต้น พอรู้เข้าใจในเบื้องต้นแล้วค่อยฝึกไป ทำให้มันหมดเนื้อหมดตัวให้ไม่ให้มีตัวกูของกูกันแค่นั้นเอง อันนี้คือหมดตัวนี้หมดอัตตาตัวตนนี้แต่เรื่องของทางโลก มันก็เป็นไปตามกรรมที่เราสร้างไว้อยู่แล้ว เรามาสร้างบุญทำดีถวายทานนี้มันก็เป็นบุญกุศลมันก็จะส่งผลให้ดีนะ หรืออดีตชาติหรือชาติก่อนก่อนนู่นอดีตหลังๆนู่นเราเคยสร้างมามันก็ส่งผลอย่างนั้นให้อยู่แล้ว มันส่งผลให้อยู่แล้ว แต่เรามาทำให้หมดเนื้อหมดตัวคือหมดอัตตาตัวตนของตนนี่มันจะได้อยู่สุขสบาย มันจะได้ไม่ไปยึดไปทุกข์กับสิ่งใดๆเนี่ย พอมันทำอย่างนี้ได้ทีนี้ ไม่ได้ผุดได้เกิดหรอก แต่คนส่วนมากตายใกล้ๆจะตายหรือคิดว่าจะตายถ้าไม่รู้ถ้าไม่ได้ผุดได้เกิดแสดงว่ามันบาปหนาว่า คนบาปหนาตายไม่ได้ผุดได้เกิด มันได้เกิดไม่ได้เกิดอยู่ในนรกหน่อยถ้าคนบาปหนานะ ไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่เป็นนรกนู่นนะ ตกนรกหมกไหม หรือไปเกิดไปเป็นเปรตอสุรกายตามแรงกรรมที่ตัวเองทำบาป หนักๆไว้นั่นแหละเขาพวกบาปหนาว่าไม่ได้ผุดได้เกิดดอกพวกนะมันได้เกิดแต่เกิดในภพภูมิที่เป็นอบายภูมินั่นนะมันเป็นอย่างนั้น อย่างเงี้ย แต่คำว่าไม่ได้ผุดได้เกิดตัวนี้ก็คือว่าเมื่อมันหมดอัตตาตัวตน มันก็ไม่ได้ผุดได้เกิดในภพใดๆเลยไม่ว่าภพอบายภูมิภพมนุษย์ภพสวรรค์ภพไหน เพราะมันเข้านิพพาน คือมันทิ้งทุกอย่างนะ ไม่เหลืออะไรแล้วนั่นนะ นี่คือพรตามความเป็นจริงของผู้รู้ ที่ท่านชอบให้ ญาติโยมเอาไปขบไปคิด แล้วก็พิจารณา นี่ก็อย่างก็เหมือนกันว่าการให้พรนั้นมันก็จริงอยู่มันอาจจะทำให้เราเกิดปิติสุข แต่ให้เราทำความเข้าใจว่า มันเกิดปิติสุขได้ตั้งแต่ที่เราทำดีทำบุญแล้ว เนี่ย แม้จะได้รับพรหรือไม่ได้รับพรมันก็เกิดปิติสุขในขณะที่เราทำแล้วไม่ว่าจะทำกับใครบุคคลใด แล้วแม้แต่จะให้พรไปนั่นน่ะ ถ้าเราไม่เคยสร้างกรรมมามันก็ไม่ได้รับพรดังที่ว่าหรอก เพราะว่ากรรมมันจะส่งผลให้เอง ทำชั่วมากๆมาทำบุญครั้งหนึ่งโอ้บอกว่าให้มีอายุบรรโนสุขังพลัง ขอให้พ้นข้อพ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยไปเงี้ย มันจะพ้นไหมเมื่อไปทำบาปมาแล้วฆ่าคนมาวิ่งเข้ามาวัดมาทำบุญพระให้พ้นข้อพ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะมันจะพ้นไหมก็โดนจับเข้าคุกเข้าตารางเหมือนเดิม เพราะมันสร้างกรรมไม่ดีมา มันอยู่ที่ผลของกรรมทั้งนั้น พอเคยสร้างแต่บุญความดีสร้างความดีมามากๆไม่ต้องรับพรหรอกเขาไม่มีใครมาทำร้ายเราหรอก มันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่เกี่ยวกับพรเลยมันเกี่ยวกับการกระทำของเราคือกรรมของเราทั้งนั้น แต่การให้พรมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดกำลังใจขึ้นมาแค่นั้นเอง แต่ถ้าพระครูท่านไม่ได้ให้พรนะ ท่านให้ไปทำเอาเอง การทำเอาเองนั่นคือการสร้างกรรม ถ้าอยากได้พรดีๆก็ไปสร้างกรรมดีๆเอาเอง หรือกรรมที่ดีๆที่เราเคยสร้างไว้มันก็จะส่งผลมาให้เองเนี่ยท่านบอกอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็ท่านก็บอกอย่างนี้ กรรมที่ท่านสร้างในวันนี้หรือกรรมใดที่ท่านสร้างตั้งแต่อดีตผ่านมา อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ก็ขอให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนพระจันทร์เต็มดวงเหมือนน้ำเต็มมาในมหาสมุทรชั้นใดก็ชั้นนั้น จะอุทิศให้ใครจะอุทิศให้บุคคลที่ตายไป หรือให้แก่ตัวเองก็ขอให้รับได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นแหละ คือมันมาออกมาจาก กรรมที่เรากระทำทั้งนั้น ดังนั้นเรากระทำกรรมไม่ดีมามากๆตั้งแต่อดีตชาติแม้ปัจจุบันชาตินี้ ไม่พรจะให้เลิศเลอประเสริฐสียังไงอย่างที่เขาพูดกัน เคยไปได้ยินได้ฟังตอนเขาฟังสีมาอะไรบอกว่าพรอย่างนั้นอย่างนี้พูดยาวเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่มีวันจบ จ้างมันก็รับไม่ได้รับเพราะอะไรเพราะมันไม่เคยสร้างมานั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราสร้างกรรม สร้างกรรมเดี๋ยวก็ได้รับพรในสิ่งนั้น ก็เหมือนกับคนว่าโอ้ย ไปตรงนั้นได้รับพรนั้นมาถูกลอตเตอรี่มาก็มีช่วงเวลาก็เคยสร้างกรรมมาพอไปได้รับพรมาก็มันดันบังเอิญ คำว่าบังเอิญมันไม่มีหรอกมันดันไปถูกช่วง ที่ผลของกรรมส่งผลให้ แต่ถ้าบังเอิญไปตรงนั้นเขาให้พรอย่างดีเงือดมา แต่กลับมาทำงานล้มเหลว ก็ไม่มีโชคมีลาภ ก็เพราะพระกรรมไม่ดีมันส่งผลให้อยู่กรรมดียังไม่ส่งผลให้มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนั้น นี่ก็ขอให้เข้าใจในลักษณะอย่างนี้ ที่นี่ถ้า เรามากำจัดความงมงายความศรัทธาแบบงมงายออก อย่าไปหดหู่เวลาทำบุญทำทาน พอเราทำบุญทำทานอดไม่ได้รับพรโอ้ก็ยังไม่ได้บุญหรอกนะนั่นคือความงมงายความไม่รู้จริง มันได้แล้วถ้าเรานึกว่าโอ้เราถ้าทำบุญแล้วอิ่มปิติใจได้ทำบุญแล้วเกิดกุศลเกิดปัญญา เกิดความอิ่มเอิบใจขึ้นมาเลยนะพรไม่พรไม่สนใจเพราะเราได้ทำแล้ว การได้ทำนั่นแหละคือมัน จะได้ผลของพร เพราะมันสร้างเหตุ สร้างเหตุที่ดีมันก็ได้ผลที่ดี นั่นเอง ก็ขอให้เข้าใจในลักษณะนี้เราจะได้ไม่ศรัทธาอย่างงมงายถ้าเราอยู่ในพระพุทธศาสนานั้น อย่าให้กิเลสมันมาหลอกเรา ว่าโอ๊ยไปทำแล้วยังไม่ได้พรไม่ได้บุญดอก นั่นกิเลสมันหลอกแต่ความเป็นจริงมันได้ตั้งแต่ที่ทำแล้วไม่ต้องรับพรก็ได้แล้ว แล้วก็อย่าให้กิเลสมันเป็นหลอก เวลาท่านให้พรแบบที่ไม่เป็นความเป็นจริง อายุวัณโณสุขังพลังไปสาธุอย่างดัง ทีเดียวไม่พอสาธุสาธุสาธุ สามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งเอา ก็โดนหลอกสอนหลอกไปอีก จะเป็นในลักษณะงั้นถ้ามันไม่มีสติปัญญา เอาละเราชาวพุทธศาสนา จงมีศรัทธาความเชื่อด้วยสติปัญญา ให้รู้เข้าใจในหลักความเป็นจริงนั้น เราก็จะได้ไม่หลงกลของกิเลสโดนกิเลสหลอก และโดนคนอื่นหลอก หวังว่าคงพอเข้าใจ ขอเอวัง